ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนะคะ นักเรียนวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่อง
การบวกลบคูณหารระคน
การบวกลบคูณหารระคน ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าการบวกลบคูณหารระคน ระคนก็คือการที่จะมีเครื่องหมายหลาย ๆ เครื่องหมายอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายการบวกการลบการคูณหรือการหารนะคะ คราวนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรที่เราจะคำนวณหาผลลัพธ์ให้ได้รวดเร็วที่สุดนะคะ ก็คือเราจำเป็นจะต้องรู้ลำดับการคำนวณนะคะ ทีนี้ลำดับการคำนวณมีด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อคะ3 ข้อไหนนักเรียนช่วยอ่านข้อที่ 1 ให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
คำนวณในวงเล็บก่อน
ใช่แล้วนะคะ ถ้ามีโจทย์มานะคะ ถ้าเห็นวงเล็บนักเรียนมีข้อตกลงร่วมกันว่า จะต้องคำนวณในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เลยค่ะ
คำนวณส่วนที่เป็นการคูณหรือการหารจากซ้ายไปขวา
นะคะ เราจะข้อที่ 2 หลังจากพิจารณาวงเล็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เราดูเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารนะคะ ถ้าในโจทย์มีเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหาร ให้นักเรียนเลือกทำเครื่องหมายคูณหรือเรื่องเครื่องหมายหารก่อนนะคะ โดยทำจากซ้ายมือไปขวามือข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ค่ะ
คำนวณส่วนที่เป็นบวกหรือลบจากซ้ายไปขวา
ข้อตกลงข้อที่ 3 ของเรานะคะก็คือให้ทำเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ โดยวิธีการทำก็ทำจากซ้ายมือไปขวามือเหมือนกัน สรุปง่ายๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรามีกฎการคำนวณอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ก็คือข้อ 1ทำในวงเล็บก่อน ข้อที่ 2ทำเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารนะคะ จากซ้ายไปขวา และข้อที่ 3 คือทำเครื่องหมายอะไรเอ่ย บวกหรือลบนะคะ จากซ้ายไปขวา ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างโจทย์มาให้ นะคะ โจทย์เป็นแบบรวมโจทย์เลย มีทุกเครื่องหมายนะคะ มีวงเล็บมาให้ด้วยนะคะ โจทย์ของเราก็คือวงเล็บอะไรคะ 17 อะไรเอ่ย
17 บวก 3
ลบวงเล็บ2คูณ3เท่ากับอะไรเอ่ยนะคะ เท่ากับอะไรเอ่ย ขั้นตอนการคำนวณข้อแรกนะคะ ก็คือเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน ซึ่งวงเล็บของเราในข้อนี้เนี่ยมีกี่วงเล็บคะ2วงเล็บใช่ไหม2วงเล็บ ซึ่งวงเล็บแรกเราก็ไปหาผลลัพธ์ของ 17 บวก 3 ก่อน ไหน 17 บวก 3 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 20 นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์แรกเป็น 20 เห็นไหมคะ ต่อมาวงเล็บที่ 2 2 คูณ 3 คือ ได้ 6 พอเราได้ผลลัพธ์ทั้ง2วงเล็บลงมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาผลลัพธ์มาดำเนินการต่อก็จะได้เป็น 20 ลบ 6 เหลืออะไร ได้ 14 ดังนั้นวงเล็บ 17 บวก 3 ลบ 2 คูณ 3 จึงเท่ากับ 14 นั่นเองเข้าใจวิธีการ ในการเรียงลำดับการคำนวณหรือยังคะ เข้าใจแล้วเก่งมากเลยนะคะ ทีนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำกิจกรรมในวันนี้นะคะก็มาในรูปแบบของการเล่นเกม โอเค นะคะ เกมในวันนี้นะคะจะเป็นเกมบิงโกนะคะ หน้าตาก็คุ้นเคยเพราะเราเล่นกันบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เกมนี้นะคะก็คือบิงโกการบวกลบคูณหารระคนนะคะ วิธีการวันนี้จะให้เล่นโดยการจับคู่นะคะ โดยแถวที่ 1 จะคู่กับแถวที่ 2 แถวที่ 3 คู่กับแถวที่ 4 นะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนขยับเก้าอี้ค่ะมานั่งกับเพื่อนเลย ส่งตัวแทนมารับเบี้ยกระดานได้เลยค่ะ คู่ปัดใช่ไหมคู่ปัดหรือคู่ โอเค อันนี้คู่ใครคะ ครบไหมครบไหมครบไหมโอเคค่ะ ครบทุกคู่ไหมเอ่ย ถ้าครูไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะลูกคิดคนเดียวเก่งอยู่แล้วนะคะ อ้าวพร้อมหรือยัง แกะได้เลยครับ พร้อมหรือยังคะ พร้อมยังเอ่ยพร้อมยังเอ่ย แกะเบี้ยออกมาวางเลยนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เสียงไม่ดังเลยนักเรียนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
Are you ready? โอเคนะคะทีนี้นักเรียนสุ่มเลือกเบี้ยเลยจะเอาหมายเลขอะไรดีเอ่ย เอาหนึ่งนะหนึ่งนะโอเค โจทย์ข้อหนึ่งมาแล้วค่ะนักเรียนคำนวณลงไปในสมุดเลยนะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่คะ ใครมีเบี้ย7บ้างในกระดานมีไหมคะถ้ามีนักเรียนวางเบี้ยได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปข้อต่อไปเลยนะ เอาหมายเลขอะไรดี สี่นะสี่นะคะโอเค ไปเลย มาแล้วค่ะ42ลบ13นะคะบวก20ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
49
ใช่หรือเปล่า อ้าวมีไหมคะมีไหมคะ มีไหม อ้าวได้แล้วนะคะ49นะ ไปเลือกข้อต่อไปเลยเอาอะไรดี เอาหมายเลขอะไรดี2นะคะ เมาหาย โอเคมาแล้ว20คูณ2เป็น
41
เป็น40เป็น41มีไหม
มีครับ
มีใครบิงหรือยังมีใครบิงหรือยัง ยังไม่มี ต่อไปหมายเลขอะไรดี เอา3นะ10หาร2นะคะวงเล็บ10หาร2บวก5ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้10มีใครบิงหรือยัง ไหน โอเคเอาเช็คคำตอบเช็คคำตอบมีอะไรบ้าง
มี
10มี41มี7มี49โอเคเพื่อนบิงแล้วนะคะวันนี้เราได้ทีมที่ชนะแล้ว เชิญทีมที่ชนะออกมาข้างหน้าค่ะ คุณครูมีรางวัลมอบให้ทีมที่ชนะด้วยนะคะวันนี้เพื่อนๆปรบมือให้ผู้เก่งคนเก่งของเราหน่อยค่ะโอเค สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะนักเรียนเก็บอุปกรณ์คืนคุณครูนะคะ แล้วก็เกณฑ์กิจกรรมของเราในวันนี้เป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะทีนี้ ครูจะทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะโดยการที่ให้นักเรียนทำใบงานนะคะเป็นการทดสอบความเข้าใจแบบรายบุคคลนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจในการเรียนในวันนี้มากน้อยเพียงใดนะคะ มาเก็บคืนมาเลยลูก ไม่เป็นไรค่ะมาวางใส่ตะกร้าได้เลยลูก มาวางได้เลยค่ะ โอเค การเรียนในวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่อาจจะ ยังไม่เข้าใจหรือยังลืมขั้นตอนนะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่ไม่สบายแล้วก็ลาในวันนี้นะคะนักเรียนสามารถเข้าไปรับชมคลิปการสอนย้อนหลังของวันนี้นะคะซึ่งคุณครูจะอัพลงนะคะในช่องอะไรเอ่ย นี่ ช่องอะไรคะ
ครูชมมนทิดา
ครูชมมนทิดานะคะในช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่คุณครูจะอัพเกี่ยวกับการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปแล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณครูฝากการบ้านนะคะการบ้านก็คือเป็นการเล่นเกมนะคะเล่นเกมหาเนี่ยเครื่องบินหาผลลัพธ์นะคะการบวกลบคูณหารระคนนะคะ โดยคุณครูจะส่ง QR code เข้าไปในไลน์กลุ่มอันนี้หน้าตาเกมจะเป็นประมาณนี้นะคะมีเครื่องบินมีผลลัพธ์มีโจทย์มาให้นะคะ นี่นะคะ QR code นี้นะคะ คุณครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียนเข้าไปสแกนเข้าไปทำแล้วก็แคปผลลัพธ์ส่งเข้ามาในกลุ่มนะคะ เป็นการบ้านนะคะตอนนี้นักเรียนลงมือทำแบบใบงานได้เลยค่ะ